ครับมาชมกันต่อนะครับนะอ่ะห้องอาจจะรกนะครับ อันนี้เป็นเสานะที่ผมบอกตามคลิปที่แล้วที่ทดสอบกับโมบายนะครับ คอลิเนียสอง stack นะครับนะโอเค ผมพิงไว้ในบ้านนะ พื้นที่ไม่มีนะครับ ตอนนี้ไม่ที่ไม่มีนะ ในการที่จะทำนะครับ เพราะ <laughs> รกไปหมดมีงานด้วยนะครับนะ ผมต่อเรียบร้อยนะไม่อธิบายแล้วนะครับ อธิบายตั้งแต่คลิปที่ใช้ handy แล้วนะครับอ่ะต่อเสานะครับพอดีสายมันสั้นนะครับ สายมีเท่านี้นะครับ อาร์ จี แปด นะครับโอเค ผมมาทดสอบนะครับ ตั้งกับเครื่อง mobile นะครับ mobile นะครับ mobile ตัวนี้ ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ ไอคอม ไอ ซี แปดพันห้าร้อย นะครับ ผมตั้งเครื่องเรียบร้อยนะครับอ่าตั้งเครื่องตั้งค่าหมุนค่าตัวนี้เรียบร้อยนะครับ เพื่อให้มันจะวัด SWR ให้ลงนะครับ ว่าเสา ด้านนี้ลงเท่าไหร่นะครับ โอเค ผมตั้งที่ตัวเอ่อ SWR แล้วนะครับอ่าไปดูการกดคีย์ของผมนะครับ ตึม หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ โอ้โหนะครับ ถือว่าฟุกมากนะครับนะนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะหาว่าผมหลอกกดคีย์ครับ กดครับดูไฟสีแดงครับขึ้นครับ SWR ครับ ดูครับ ลงที่ หนึ่งจุดหนึ่ง เข็มแทบไม่กระดิกแล้วนะครับ กับคอร์ดิเนียตัวนี้สอง stack นะครับนะโอเคนะครับ ก็โอ้สมบุกสมบันทำมาสองวันนะครับนะอุปกรณ์ก็มีตัวนี้ก็จะเป็น ไอ้อะไรล่ะเสาทีวีเก่าๆนะครับ พี วี ซี ก็เพิ่งซื้อมานะครับ ซื้อมาเนี่ยมันมีมีรอยปากกงปากกาเมจิกเนี่ยเสาอลูมิเนียมก็ของเก่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสาของเก่าบูบูเบี้ยวนะครับนะ อันนี้ก็เป็นท่ออลูมิเนียมนะครับนะไอ้ท่อ พี วี ซี นะซื้อมานะครับ ซื้อชุดนี้มาข้างล่างก็เป็นทีวีเดียก็ตัดแบ่งนะครับนี่ครับเป็นก้านทีวีนะครับ สายตัวนี้เส้นนี้ตัวที่เป็น อาร์ จี แปด ก็เป็นของตัวเขาเรียกอะไรอ่ะ ของเอ่อตัวย่านสี่ร้อยมันเหลือครับ ก็เลยถอดมามันเข้ามีย้ำหางบงหางปลาไปเรียบร้อยนะครับนะผมก็เลยเรามาต่อวัดดูว่าค่ามันลงหรือเปล่านะอ่ะประมาณนี้นะครับนะ ดูนะครับนะอ่ะผมกดคีย์ให้ดูอีกทีนะครับ นะ กดคีย์นะครับ ดูนะครับ ตึม SWR แทบไม่กระดิกแล้วนะครับ ขึ้นนิดนึงครับ กระดิกนิดนึงนะครับ ดูอ่ะดูใกล้ๆครับ ใกล้ครับ ตึมครับ แทบจะหนึ่งแทบจะไม่กระดิกเลยครับ ขึ้นนิดเดียวครับ หนึ่งจุดหนึ่งครับ นะครับนะกับโมบายห้าสิบห้า วัตต์นะครับเมื่อคืนผมลองไปแล้ว มันลงอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับนะ ก็อ่าอาจจะตอนนี้ดีขึ้นหน่อยนะครับเบอร์นิดนึงครับนะ ตอนนี้ดีขึ้นหน่อยนะครับอันนี้มาขึ้น สองช่องห้าสิบห้านะครับเอาเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวลองเปิดฟังนะครับ เปิดฟังช่องอื่นก็ดูนะครับ ดูว่ารับได้ไหม อ่าโอเคนะครับ รับได้ไหม ช่องยี่สิบเจ็ดนะครับ
ผมเคยอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะสวัสดีพี่บอยด้วยนะครับ
โอ้โหนะครับ
พูดถึงเนี่ย
มาเต็มๆนะครับ
ผมเคยอยู่ครั้งหนึ่งนะคิดค้นมาจากสูตรและทาง
ลงจุดหนึ่งนะครับ
ฝ สปปลาวเขามาทำก่อสร้างนะ
นะ อ่าโอเคนี่ช่องยี่สิบเจ็ดบางกอกชมรมบางกอกประเชษอาหารกับผมมันสิบโลนะครับอ่าดูช่องอื่นนะครับ
ก่อนที่เขาจะอพยพ ตอนกลับ ประเทศภูมิลำเนาอะนะ
สิบสามดูสิครับมีใครพูดไหม
นี่แหละลักษณะ
สิบสามมาครับ สิบสามมาแล้วอ่ะ
มามอบคืนท่าน
ศูนย์ศูนย์สี่สิช่องสี่ครับ ช่องสี่วันนี้เงียบนะครับ อ่ามาอยู่ครับมานะครับ นะครับอ่าศูนย์ ศูนย์ห้าเจ็ด มีมาไหมไม่มีครับอ่าโอเค ศูนย์เจ็ดหก ชาลีกรุงเทพครับ มีไหมชาลียังไม่มีนะครับเอาไปฟังช่องงานดีกว่านะครับแล้วก็คุยกันยี่สิบเจ็ดครับ
ไม่ได้ไม่ได้จริงๆผมอะ
นะ เพื่อตัวนี้นะครับนะ เดี๋ยวผมต้องทำสายใหม่นะครับให้มันโอเคนะครับนะ
ทราบเลยของผมอ่ะ
โอเคเลยเดี๋ยวผมจะลองกดคีย์ดูครับว่ามันจะออกไปไหม
เคยเคยครั้งหนึ่งเหมือนกันแต่กินครั้งเดียว คนข้างบ้านคนอ่างทอง
นะครับ
ก็เห็นพ่อผมมาเนี่ยก็ทำไฟฟ้าเหมือนกันแต่พ่อพ่อผมอยู่ระยองเอ้ยไม่ใช่ระยองในชลบุรีเนาะ พอพ่อเขารู้ว่าพ่อ ทำหมาไว้รอ แต่พอทำเสร็จน่ากินเลยใช่กินไปคำนี้เนื้อมันยังไงน้อย
คีย์ยังไม่ว่างนะครับ
มันไม่ใช่เนื้อหมูเลยไม่ใช่เนื้อธรรมดาแล้วเนี่ย
นะครับอ่าโอเคนะครับ
ตายแล้วพอ เห็นขนหมานี้
นะอาจจะคีย์ไม่ได้เพราะช่องนี้ก็เป็นช่องลิงก์นะครับนะ
โอ้ยตาย
ทดสอบนะครับอ่าทดสอบนะครับ วอลไลครับขออนุญาตทดสอบสัญญาณวอสิบหกครับ
วิทย์รับคอนแทคเพื่อนสมาชิกไป
หน้ามาแล้วครับ
ครับสวัสดีครับรับสัญญาณท่าน ได้สิบหกห้าครับแต่มีมีเสียงบือมาด้วยนะครับ
รับทราบครับพอดีเพิ่งทำเสาเสร็จครับคอลิเนียสองสแต็กจากสายอากาศทีวีเก่าๆที่บ้านนะครับดูตามสูตร Google นะครับปรึกษาลาดกระบังครับ
ครับสวัสดีครับท่านปรึกษาลาดกระบังอาปาเช่ห้าเจ็ดแปดหมูบินครับ ก็มีมีเสียงมีเสียงบือมานะครับมามาจากเครื่องใดครับเนี่ย
เป็น ไอคอม ไอ ซี วี แปดพันห้า ครับผม เสาโคเลเนียสองก็แตกเสาเอาอากาศเสาอากาศทีวีมาตัดทอนและก็ทำดูตามสูตรใน Google นะครับ พอดีวัด S มันลงอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ
รับทราบเลยครับสัญญาณ audio มาดีครับเสียงดังฟังชัดครับ
ครับขอบพระคุณครับครับ หกสิบหนึ่ง เจ็ดสิบสามนะครับนะครับไม่ไม่รบกวนเพื่อนสมาชิกแล้วครับขอบคุณมากครับหกสิบหนึ่งครับ
หกสิบหนึ่งเจ็ดสิบสามครับวางเว้นก็ช่วงทุ่มครึ่งนะครับ จะเป็นช่วงของ ซี บี สองสี่ห้าครับเรียนเชิญนะครับท่านศึกษาครับ
นี่นะครับนะผมทดสอบกับโมบายตัวนี้นะครับ มีบืออาจจะเป็นเรื่องของระบบสัญญาณของเครื่องนะครับ <coughs> โทษนะครับ นะครับนะอ่าผมวัด SWR ลง หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับด้วย collinear สอง stack ตัวนี้นะครับนะเบาเสียงก่อนนะครับนะผมนั่งอยู่ในบ้านนะครับนี่คือในบ้านผมนะครับผมไม่ได้ยกไปข้างนอกนะครับ
โอ้ย พอผมไปบางทีผม
ผมนั่งอยู่ในบ้านนะครับผมไม่ได้ยกไปข้างนอกนะครับนะผมยังไว้ในบ้านพิงพิงกับกระจกอยู่นะครับไอ้ข้างล่างนี่ก็อยู่ตรงปลั๊กไฟนี่รกๆเลยครับนะนะสายไฟก็ยังต่ออะไรไม่สมบูรณ์นี่เป็นการ test นะครับนะตัวนี้นะครับนะวัด SWR กดคีย์ที่นี่ออกไม่ได้ครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนช่องก่อนนะครับนะแต่ผมดูแล้วเวลาผมกดคีย์ครับประมาณไม่ถึงหนึ่งเลยครับ ถือว่าฟุกมากนะครับบอกได้เลยว่าฟุกนะครับ ถือว่าฟุกนะสำหรับผมนะ แป๊บนึงนะครับ นะเป็นการที่ฟุกสำหรับผมมากนะครับเพราะ ทำเสามาก็ถ้าลงได้น้อยที่สุดก็ถือว่าดีนะครับนะกับโมบายเมื่อกี้ handy ผมทดสอบไปแล้วก็ลงประมาณหนึ่งเท่ากันนะครับโมบายก็หนึ่งเท่ากันนะถือว่าฟุกนะครับนะก็เดี๋ยวผมต้องปรับสายให้มันเรียบร้อยให้มันดีกันนิดนึงนะครับนะอ่านะครับนะทุกอย่างก็หาในบ้านนี่แหละครับ ทีวีเสาอากาศก้างปลาไอ้หนวดกุ้งเสาอากาศทีวีเก่าๆเราก็มาทำนะครับอ่ะมาลงนะก็ถือว่าประหยัดไปนะครับก็ งบประมาณน้อยนะครับงบประมาณน้อยก็เอาวิชาที่พอมีก็มาทำนะครับทุกอย่างกับสกงสกรูน็อตไม่รู้จะถนิมขึ้นหรือเปล่านะครับนะก็อย่าดราม่ากันนะครับนะผมทำเท่า กำลังที่ผมมีของที่ผมมีนะครับ ก็อยากจะซื้อเขานะครับแต่บางทีก็แพงเกินกันเราลองมาหัดเล่นหัดทำดูครับนะนะดูตัวนี้นะครับสอง stack นะครับพอดีว่าผมยังไม่ออกข้างนอกนะ เมื่อกี้ผมกดตัวนี้ก็สิบกิโลนะครับนะเมื่อคืนผมทดสอบกับช่อง ช่องสิบสามนะครับด้วย stack เดียวข้างบนนู้นนะ stack เดียวตัวบนนะไปถึงประตูน้ำนะครับอันนี้ก็ยังไม่มีเวลาเพราะเสามันค่อนข้างยาวๆเดี๋ยวต้องยึดขันสกงสกรูให้มันแน่นก่อนนะครับนะถึงจะขึ้นข้างบนได้นะครับนะนะก็วัด SWR ลงนะครับอ่าเดี๋ยวขอดูนะครับอ่ะกดอีกทีครับ นิดนึงครับนะดูใกล้ๆครับนิดเดียวนะครับ ดูใกล้ครับ เบอร์เท่าไหร่อ่าดูนี่นี่นี่ครับกดครับดีเสียไหมครับโอ้โหหนึ่งจุดหนึ่งไม่ดีนะไม่ถึงดีเลยครับต้องห้าสิบเจ็ดนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน YouTube กันด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ